ประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระครูสุทธิธรรมรังสี หลวงปู่เจี๊ยะจุนโด พระผู้เป็นดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง เสนอ ตอนที่ 26 เรื่อง ถ้ำอินทนิล และเผยแผ่ธรรม ยังต่างประเทศ ในหนังสือประวัติหลวงปู่เจี๊ยะพระผู้เป็นดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง ได้บันทึกเอาไว้ว่า ด้วยอุปนิสัยที่ท่านชอบป่าเขาท้องถ้ำ เมื่อออกพรรษาย่างเข้าฤดูแล้ง ปีพุทธศักราช 2527 หลวงปู่เจี๊ยะท่านออกเที่ยววิเวกไปทางจังหวัดตากอำเภอแม่สอด ไปอยู่ตามดอยมูเซอร์ห้วยดงพงลึก อาศัยบิณฑบาตกับพวกชาวเขาฉันไปวันๆห้วยปลาหลด ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ชอบไปเที่ยวภาวนาบ่อยๆออกจากห้วยปลาหลดแล้ว ท่านก็เดินทางไปยังถ้ำอินทนิล ถ้ำบ่อลูกรัง ถ้ำอินทนิลท่านเคยปรารภเอาไว้ว่า เราชอบที่สงบสงัดโดยเฉพาะถ้ำ นิสัยเราชอบถ้ำ หากเราพบถ้ำอินทนิลนี้ ก่อนมาอยู่วัดป่าภูริทัต เราจะอยู่ที่ถ้ำอินทนิล ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ ถ้าเราป่วยใกล้จะตาย ก่อนตาย ให้หามเรา มาที่ถ้ำอินทนิลนี้ ให้นำเรามาที่นี่ พระกรรมฐานต้องตายตามถ้ำเงื้อมผา มันถึงจะสมญานามลูกศิษย์พระตถาคต เดิมทีถ้ำอินทนิลนี้ เขาเรียกว่าถ้ำพะวอ ปากถ้ำ หันหน้าไปทางทิศใต้ มีถ้ำเล็กๆต่างๆล้อมรอบมีเพชรมีพลอย มีถ้ำเพชรถ้ำพลอย เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าทั้งหลาย มีช้างเสือเป็นต้น แม้ปัจจุบันก็ยังมีร่องรอยเป็นที่สังเกตภายในถ้ำ มีรอยช้างเอาสีข้างมาถูหินย้อยระยะ ลงมาจากผนังถ้ำเรียกว่าถ้ำรอย เสียดสีไปมา จนมันเลี่ยมแผลบๆหลวงปู่เจี๊ยะ ท่านเป็นพระเถระใจเด็ด ชอบไปเที่ยวภาวนาตามถ้ำตามเงื้อมผา ตามป่าตามเขาไกลๆ เพราะปกตินิสัยของท่าน ไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เหมือนกับครูบาอาจารย์ของท่าน คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านปรารภอยู่เสมอว่า แม้นเราจะมีผมงอกแล้ว เดินขาเป๋เซหน้าเซหลัง เป็นขรัวตาสูงอายุ แสดงกิริยาท่าทางอ่อนแอ ไม่ปรารถนาความเพียร ไม่ปรารถนาที่วิเวก เราก็จะเป็นเพียงคนแก่คนหนึ่งที่เรียกว่าโมฆชินโนคือแก่เสียชาติเกิดเท่านั้น ในปีพุทธศักราช 2538 เกิดอุทกภัยน้ำท่วมวัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามเป็นครั้งที่สอง หลวงปู่เจี๊ยะได้แสดงนิมิตให้พระลูกศิษย์ที่ไปภาวนาบนดอยอ่างขางเห็นเกือบทุกคืนว่า ลงมา ลงมากูจะไปสิงคโปร์ พระรูปนั้นเมื่อออกพรรษาก็รีบลงมาจากดอย โทรศัพท์หาโยมที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่ที่อยู่กรุงเทพ เขาก็รีบบอกทันทีว่า ครูบา รีบลงมาหลวงปู่จะไปสิงคโปร์ เมื่อพระรูปนั้นลงมา ก็เข้าไปกราบเรียนท่านว่า หลวงปู่จะไปสิงคโปร์หรือหลวงปู่ก็ว่าก็ไปสิไอ้ห่า กูตะโกนเรียกมึงลงมาตั้งกี่คืนแล้วไม่เห็นมึงมาไอ้ห่า หลวงปู่ตบท้ายด้วยสำนวนประจำองค์ ที่ท่านปรารภเช่นนี้จะเพราะเหตุอะไร ไม่มีใครอาจสามารถทราบเหตุผลที่แท้จริงของท่านได้เพราะโดยปกติในระยะหลัง หลวงปู่จะไม่ยอมเดินทางไปที่ไหนไกลๆ ท่านมักจะบ่นเจ็บก้นอยู่เสมอ แต่ด้วยอำนาจของความเมตตาแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ที่หลวงปู่มีต่อสัตวโลก ไม่ว่าจะเป็นใครเชื้อชาติไหนใกล้หรือไกล หากเป็นธรรม ที่พอจะสงเคราะห์ให้สัตวโลกได้มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว ถึงยากลำบากเพียงใด ท่านจะอุตส่าห์พยายามไปโปรดเสมอ การที่ท่านเดินทางไปยังต่างประเทศในครั้งนี้ จึงต้องมีความหมายเป็นพิเศษแห่งธรรมภายในที่ท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นแน่แท้ หลวงปู่เดินทาง ด้วยสายการบินไทย แต่มีเรื่องที่น่าคิดและน่าขำสำหรับครูบาอาจารย์พระป่า ที่ท่านเป็นผู้สละโลกแล้ว มายาของโลกกับท่าน จึงต่างกันอยู่มาก วันที่ท่านเดินทางไปที่สนามบิน ก่อนขึ้นเครื่องตม.หมายถึงตรวจคนเข้าเมือง จะต้องตรวจก่อน หลวงปู่สะพายย่ามไม่ยอมให้ตม.ตรวจ เพราะท่านไม่เข้าใจระเบียบของโลกสมัยใหม่ เฮ้ยกูไม่ให้ตรวจ พระก็บอกว่าปู่ไม่ตรวจไม่ได้มันผิดกฎหมาย เหรอกูไม่รู้เวลาตม.ตรวจข้าวของในย่ามของท่าน เทย่ามของท่านออกมา ก็มีมีดมีหัวขวาน ที่ยังไม่ได้ใส่ด้ามหลายอัน ไขควง 7-8 เล่ม และเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวกับเหล็กที่ท่านตีเอง หลวงปู่บอกว่ามึงดูดีๆหน่อย เดี๋ยวพวกมันจะขโมยของกูไป มึงต้องคอยป้องกันกู กูไปดีจะเอาไปฝากคนที่โน่น ท่านพูดกับพระลูกศิษย์ที่ไปด้วย เหตุการณ์ในขณะนั้นตลกขบขันมากก็ตอนที่ตม.ตรวจย่ามของหลวงปู่ ท่านก็ไม่อยากให้เขาตรวจย่ามของท่านแต่มันก็จำเป็น ย่ามใบนั้น จึงถูกดึงยึกยักยึกยักยึกยื้อกันไปมา ระหว่างหลวงปู่กับเจ้าหน้าที่ตม.ดูแล้วน่าตลกและน่ารักดีเหมือนกัน เรื่องนั้นผ่านไป เมื่อขึ้นเครื่องท่านนั่งชั้นธุรกิจ เมื่อท่านนั่งอยู่บนเครื่อง โอ้ย ปวดท้องฉี่โว้ย หลวงปู่บอกลูกศิษย์ หลวงปู่ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะพาไป พระลูกศิษย์หันมากราบเรียนท่าน กูไม่ไป กูจะฉี่มันตรงนี้แหละ ท่านพูดเสียงดังดังเหมือนอยู่ที่วัด ตรงนี้คนเยอะครับอายเขาพระกราบเรียนท่านเฮ้ย ไอชิบหายอายทำไมวะ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแสดงเจตนาที่แท้จริง แล้วท่านก็หยิบกระโถนที่นำไปด้วย ฉี่เสียงดังจอกจอกแอร์โฮสเตสเดินผ่านไปมาทำยิ้มยิ้มเพราะเขา ไม่เคยเห็นใครทำกันแบบนี้ และผู้โดยสารอื่นก็นั่งมองด้วยอาการแปลกๆ แต่สำหรับหลวงปู่ท่าน ไม่เห็นใครเป็นคนแปลกหน้าเลย ท่านสบายสบาย เมื่อท่านปัสสาวะเสร็จสจวต ก็เข้ามาหาพระและพูดว่า ผมจะนำกระโถนไปเทให้ครับ การบินไทยเขาบริการดีมาก ช่วยเทปัสสาวะของท่านให้โดยไม่รังเกียจเลย เมื่อองค์ท่านเดินทางไปถึงประเทศสิงคโปร์ หม่อมราชวงศ์อดุลจิตกิติยากร สั่งคุณอดิศักดิ์ซึ่งเป็นกงสุลใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์มารับท่านถึงเครื่องบิน หลวงปู่ถามว่าใครใครนั่น เพราะท่านไม่ทราบ ผมอดิศักดิ์ครับ เป็นเอกอัครราชทูตประจำสิงคโปร์ครับ หม่อมราชวงศ์อดุลจิตให้มารับหลวงปู่ครับ ท่านกงสุลใหญ่ตอบ เออไปไปหลวงปู่พูดสั้นๆหลวงปู่ท่านไม่เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ชอบทำอะไรสบายๆ จึงไม่รบกวนท่านกงสุลใหญ่ แล้วท่านก็พูดว่า เขาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เราผ่านก็พอแล้ว เราไม่รบกวนเขา ท่านได้เข้าพักบ้านโยมอ่อนี้ และไปเทศนาธรรมที่วัดป่าเลไล ได้อบรมสมาธิภาวนาทุกคืน พาญาติโยมนั่งสมาธิครั้งละ2 ชั่วโมง คนสิงคโปร์พากันแปลกใจว่า พระแก่ๆเฒ่าๆทำไมนั่งไม่ขยับเขยื้อนได้นานขนาดนี้ ขณะที่ท่านพักอยู่บ้านโยมอ๋อนี้ มีวันหนึ่งท่านตื่นนอนช้ากว่าทุกวัน ปกติพอพระเคาะประตูเรียก ท่านก็จะให้สัญญาณกระแอมให้รู้ พระก็จะเข้าไปทำวัดปฏิบัติต่อองค์ท่านเช่นเทกระโถน หรือรินน้ำชาถวายเป็นต้น แต่วันนั้น ท่านนอนเอาจีวรคลุมศีรษะ พระแง้มประตูเปิดแต่ไม่กล้าเข้าไป หลวงปู่ดึงผ้าที่คลุมลงมาแล้วเรียกพระด้วยเสียงเบาๆมานี่ มึงน่ะมานี่ แล้วท่านก็ลุกขึ้นนั่งตัวตรงปุ๊บปั๊บและพูดออกท่าทางมีรสชาติมากว่า เฮ้ย เมื่อคืนมันชิบหายว่ะพร้อมกับเอามือตบลงที่หัวเข่าของท่านดังป๊าบป๊าบเหมือนสะใจอะไรบางอย่าง มันชิบหายเลยว่ะ ท่านย้ำหนักแน่น เมื่อคืนเข้าสมาธิจิตสว่างไสวมากโอ้โห ไม่ได้เข้าจิตอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว คืออย่างนี้นะ ถ้าใครเข้ามาหาเรา อยากอธิษฐานอะไรอธิษฐานไปเลย มันได้แน่นอน ให้เรียกญาติโยมทุกคนมาฟังธรรม ในวันนี้เราจะแสดงธรรม หลังจากท่านแสดงธรรมเทศนาจบลง ท่านได้ปรารภว่า วันนี้ใครปรารถนาอะไร ให้อธิษฐานเอา ผลปรากฏว่า มีโยมคนหนึ่งอธิษฐานขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แล้วเขาก็ถูกจริงๆ คนอื่นๆที่อธิษฐานอะไรก็ได้ตามอธิษฐานนั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างมากทีเดียว ขณะที่องค์ท่าน พักค้างที่บ้านโยมอ่อนี้นั้น มีพระมาจากปีนังประเทศมาเลเซีย ชื่อครูบาจำนง มากราบนิมนต์ท่านไปปราบผีมิจฉาทิฏฐิที่เกาะปีนัง ผีดุมาก จะสร้างวัดก็สร้างไม่ได้ เมื่อหลวงปู่ท่านนั่งหลับตาพิจารณาพักหนึ่งท่านก็ตอบว่าไป ไปเลย จากสิงคโปร์นั่งเครื่องบินไปเกาะปีนังมาเลเซีย พอเสร็จจากแผ่เมตตาปราบผีที่ปีนัง ท่านก็เดินทางลงมาเรื่อยๆถึงเมืองอีโป ที่จังหวัดอีโป หลวงปู่พักที่สมาคมชาวพุทธ มีหญิงจีนชาวมาเลเซียชื่อยูโปเอง อายุ 67 ปี ภาวนามา 18 ปีเกิดปฏิภาคนิมิต เห็นร่างกายเป็นอสุภะ หลับตาเมื่อไหร่ เห็นร่างกายของตนเองในสมาธิภาวนาเปื่อยเน่าผุพังบุบสลาย เห็นเป็นกองกระดูกน่าสลดสังเวช และน่าสะพรึงกลัว เธอจึงปรึกษาสามี สามีก็ว่าเธอเป็นบ้า จิตวิปริตเสียสติ เธอจึงเที่ยวเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ ทั้งในประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ และในประเทศอื่นๆที่พอจะรู้จัก ก็ให้ภาวนายุบหนอพองหนอ พระธรรมทูตในสมัยนั้น ยังไม่มีใครมีความรู้ที่แท้จริง ที่จะสามารถแนะนำการสอนเธอในสมาธิแบบนี้ได้ สอนแค่เพียงให้ดูลม หรือยุบหนอพองหนอ แกก็ตอบพระว่าโหท่าน จิตฉันมันไม่ยุบหนอพองหนอแล้ว จิตมันไม่ไปกับคำบริกรรมแล้ว หลับตาลงเมื่อไหร่มันก็เป็นของมันเอง เมื่อเธอไม่มีครูบาอาจารย์ที่พอจะอบรมสั่งสอนได้ จึงหันมาอดอาหาร ขังตนเองอยู่ในห้อง ดูปฏิภาคนิมิตเป็นเวลา7 วัน ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปฏิภาคนิมิต อันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ จนในที่สุด เมื่อเธอทราบข่าวว่าหลวงปู่เจี๊ยะเป็นพระกรรมฐานเดินทางมา จึงดีใจเป็นอย่างยิ่ง รีบเดินทางมากราบ และเล่าความปฏิภาคนิมิตนั้นให้หลวงปู่เจี๊ยะฟัง หลวงปู่จึงสั่ง ให้เธอนั่งสมาธิในขณะนั้น กำหนดปฏิภาคนิมิตแล้วท่านก็สอนทันทีว่าให้กำหนดจิตเข้าที่เก่าที่เคยเห็นมา แล้วให้กำหนดเตโชกสิณ ตัดและเผาอสุภะนั้นเสีย อย่าให้เหลืออะไรอยู่อีกพอจิตเธอวางอสุภนิมิตเท่านั้นแหละ เกิดรวมใหญ่ขึ้นทันที เมื่อเธอถอนจิตออกจากสมาธิแล้ว ได้ร้องตะโกนร้องไห้โฮโฮ พร้อมทั้งน้ำตาด้วยความปีติอิ่มเอิบใจ กราบแล้วกราบเล่าอุทานพร้อมทั้งตะโกนเสียงดัง ด้วยความถึงใจว่า ฉันเจออาจารย์แล้ว ฉันเจออาจารย์แล้ว18 ปีเพิ่งจะเจออาจารย์ในวันนี้ เมื่อพระอาจารย์จันเรียนคุณวโรทราบว่า หลวงปู่ไปต่างประเทศ ได้โทรศัพท์จากเมืองไทยไปหาหลวงปู่ท่านจึงบอกว่าจันเรียน ให้มาสิงคโปร์ช่วยกันหน่อย เพราะที่นั่นมีแต่คนภาวนาแต่ไม่มีคนสอน ส่วนเมืองไทย มีแต่คนทำทานไม่มีคนภาวนา เราไปช่วยคนภาวนาติดขัดได้คนหนึ่ง มาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว หลวงปู่พูดด้วยความเบิกบานใจ หลวงปู่ท่านรักคนภาวนา สาเหตุที่ท่านเดินทางไปสิงคโปร์ เพราะมีคนสิงคโปร์มาถามเรื่องภาวนากับท่านบ่อยๆ บางคนมาถามธรรมะข้อเดียวแล้วบินกลับประเทศก็มี หลวงปู่ท่านกล่าวว่า น่าสงสารจริงๆ บินมาถามข้อเดียวก็กลับไป สู้เราไปคนเดียวไม่ดีหรือ จะได้ช่วยเขาเป็นพันๆหมื่นๆ ทั้งๆที่แสบก้นเจ็บหลัง ก่อนท่านมาสิงคโปร์มีญาติโยมหลายคนห้ามปรามท่าน ท่านก็ดุเอาว่าไอหา งี่เง่า นึกว่าเราไม่มีสติปัญญาหรือไร ท่านได้โปรดญาติโยมที่เมืองอีโปแล้ว จึงเดินทางไปที่กัวลาลัมเปอร์ เสร็จจากกัวลาลัมเปอร์ ก็บินกลับมาที่สิงคโปร์อย่างเดิม พักที่บ้านโยมอ๋อนี้ ขณะที่องค์ท่านพักที่สิงคโปร์ มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่น่านำมาพินิจพิจารณาและเป็นคติคือ มีโยมคนอินโดนีเซียมานิมนต์ท่านไปที่เกาะบาตัมอินโดนีเซีย เพราะที่นั่นเขาล่ำลือกันว่าผีดุมากเฮี้ยนมาก คนงานที่โรงงานล้มป่วยมาก โดยไม่ทราบสาเหตุของโรคที่เป็น เจ้าของโรงงานไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะไม่มีใครกล้ามาทำงาน คนงานกลัวหนีหมด หาหมอผีมาจากที่ต่างๆก็เอาไม่อยู่ เฮี้ยนมากๆ เขาจึงมานิมนต์หลวงปู่ไป นั่งเรือไฮโดรสปีดจากสิงคโปร์ไปเกาะบาตัมประมาณ 40 นาที เมื่อไปถึงที่โรงงานแห่งนั้น หลวงปู่ท่านอุทานว่าโอ้โห ผีมันเยอะชิบหายเลยวะ ท่านจึงได้เอาผ้าขาว ผ้าแดง มาเขียนยัน แล้วนำมาห่อก้อนหิน แล้วจึงนั่งสมาธิปลุกเสก ในขณะที่องค์ท่านทำพิธีอยู่นั้น หลวงปู่กระซิบบอกพระว่าเฮ้ย อย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวข่าวถึงหูอาจารย์มหาบัวเข้าด่าผมแน่เลย เมื่อปลุกเสกเสร็จ ท่านขึ้นนั่งรถเข็นให้พระเข็นไปตามทิศทาง ที่ท่านสั่ง ท่านกำหนดสมาธิแล้ว บอกทิศทางให้พระเคลื่องก้อนหินไล่ผีตามที่ท่านสั่ง เดี๋ยวก็ทางซ้าย เดี๋ยวก็ทางขวา เสียงเคลื่องดังปึ้งปังปึ้งปัง บางทีพระเคลื่องไม่ถูกตามจุดที่ท่านสั่ง ท่านก็บอกว่านั่น มันหนีไปทางนั้นแล้ว เข็นเข็นตามมันไป พระรูปนั้นท่านเล่าว่าเหมือนในหนังโปเยโปโลเยยังไงอย่างนั้นเลย เมื่อพระทำไม่ทันใจท่าน ท่านพยายามลุกขึ้นมาทำเอง เท้าท่านบวมใส่รองเท้าไม่ได้ ท่านเอาเชือกมัดรองเท้าให้ติดกับเท้า แล้วพันๆหลายๆรอบ เดินเป๋หน้าเป๋หลังจวนเจียนจะล้ม มาจับกูหน่อยสิไอ้ห่ากูจะล้มอยู่แล้วท่านตวาดเสียงดัง ไอ้พวกผีนี้มันไว หนีไว ชักช้าไม่ได้เราต้องเร็ว เมื่อเสร็จพิธี ท่านก็พักอยู่ที่นั่น2 วัน จึงเดินทางกลับสิงคโปร์ มาพักที่วัดป่าเลไล คืนที่พักวัดป่าเลไลนั้นท่านเล่าว่า โอ้โห ผีใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มดำปึ๊ดเลย จะมาทับท่านเกิดมาในชีวิต ผมเจอผีดุ2 ครั้ง ครั้งแรกที่วัดเขาแก้ว ครั้งนี้ผีดุมันใหญ่ชิบหายเลยจะมาทับโอ้โหอย่างใหญ่เมื่อคืนปราบไปเรียบร้อยส่งไปเกิดแล้วสบายท่านพูดจบแล้วหัวเราะยิ้มยิ้ม ในขณะที่ท่านเที่ยวโปรดชาวสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซีย ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ใดก็ตาม ท่านจะพูดถึงการสร้างเจดีย์ ถวายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเสมอ มีอะไรสวยๆงามๆท่านซื้อมาไว้ประดับเจดีย์ท่านบอกพระติดตามว่า พุงเราเต็มแล้ว ท่านชี้ที่พุงของท่าน พุงหมายถึงเงิน เรามีเงินพอแล้ว ที่จะสร้างเจดีย์ถวายหลวงปู่มั่น ใครไม่ช่วยเราเราก็ไม่กลัว เรามีเงินพอแล้ว ทำได้อย่างสบายเลย ไม่ต้องไปเรียรายคนมาทำบุญ แล้วแต่ใครจะทำบุญไม่ทำเราก็พอ หลังจากนั้น เมื่อนั่งรถเดินทางไปที่ไหนๆ เจอหินเป็นไม่ได้ไปปีนังอีโป เจอหินโดเดตั้งขึ้นมาตามข้างทางไม่ได้เลยหยุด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  หยุด หยุดรถถอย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 หลังก่อน ท่านจะขยโยกขยเยกเดินลงไปดูเอง พระกราบเรียนท่านว่าปู ผมว่าหินนี่ ที่เมืองไทยก็มีเยอะแยะ แถวสระบุรี อาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้ ไหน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 มาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวสิไอ้โง่ไอ้งี่เง่าไอ้ฮาพระรูปนั้นโดนด่า พร้อมกับถูกเคกบาลไปหนึ่งที โง่ไม่รู้จะคิดท่านย้ำสอนพระรูปนั้นอีก ขณะที่อยู่ที่สิงคโปร์ จีวรหลวงปู่ขาดตอนนั่งรถขาดเป็นทางยาว จีวรผืนนี้ ท่านอาจารย์มหาบัวเย็บให้ผมนะท่านกล่าว ขาดได้ยังไงวะโอ้ยเสียดายเสียดาย ท่านเอามือลูบคลำจีวร แสดงอาการเสียดายมาก แล้วท่านก็เย็บเอง ทั้งที่ตาก็ไม่ดี และลืมเอาแว่นไปด้วย แม้กระทั่งการตากผ้า ท่านก็สอนให้พระดูทิศทางลม เหมือนตอนที่ท่านอยู่กับหลวงปู่มั่น โดยท่านสั่งให้พระขึงเชือกที่ถนนอยู่กลางหมู่บ้านที่เป็นคอนโดมิเนียม เขาไม่ให้ขึงครับปู่พระบอกไอ้ห่า กูให้ขึงมึงก็ขึงไปสิ หลวงปู่เอ็ดพระ พอพระขึงเชือกเสร็จไอ้โง่ มึงต้องดูทิศทางลมสิขึงยังไง ก็ปู่ให้ผมขึง พระตอบแบบกลัวๆ ไอ้โง่ถ้ากูให้มึงตาย มึงไม่ตายหรือไอ้ห่า ขึงใหม่หาทิศทางลมเห็นไหม ลมมันมาทางนี้ต้องใช้หัวมั่ง พระโง่ๆทั้งนั้น ภาวนาเป็นที่ไหน มันไม่ดึงเชือกไม่ใช้หัวใช้ปัญญา ใช้ปัญญาสิ ท่านสอนแบบภาคปฏิบัติ โยมคนหนึ่งชื่อว่ากัญญาโยเป็นชาวสิงคโปร์ มากราบหลวงปู่ ท่านหลับตาแล้วพูดว่า มึงเอาพระยอดธงไป มึงต้องใส่ให้ดีๆนะ ทำไมครับมึงใส่ให้ดีๆกันแล้วกัน พอวันรุ่งขึ้นจะไปทำงาน ตอนกลับจะลืมของที่สำนักงาน กำลังสร้างตึกสูงจึงหันหลังกลับคล้ายๆมีใครมาดึงชายเสื้อ พอดีเหล็กข้ออ้อยแท่งเบิ่มเทิม ตกลงมาจากข้างบน เฉียดตัวแจไปในขณะเอี้ยวนิดเดียวเท่านั้น แจบอกว่าโอ้โหถ้าอยู่ตรงนี้หัวเละ นึกถึงหลวงปู่บึกมาหาหลวงปู่ทันที และเรียนถามหลวงปู่ว่าปู่รู้ได้ยังไงเมื่อกี้ผมเกือบตาย ไม่ตายแล้ว มึงมีพระคุ้มครอง กูให้มึงไปแล้วนี่ จากนั้น แกก็มากราบหลวงปู่ทุกปี เพราะบอกว่า ชีวิตผมถ้าไม่มีปู่ผมก็ตายแล้ว หลวงปู่เจี๊ยะท่านไปสิงคโปร์ทั้งหมด3ครั้ง คือปีพุทธศักราช 2538 ปีพุทธศักราช 2540 ปีพุทธศักราช 2541 จากนั้นหลวงปู่บอกว่า จะไม่มีโอกาสมาที่นี่อีกแล้วให้บอกโยมที่นี่นะ ถ้าจะไปหาก็ไปที่เมืองไทย แล้วหลวงปู่ ก็ไม่ได้ไปอีกเลยจริงๆ